คนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่องอั่งเปาอันปันอีกแล้ว วันนี้พวกเราเนี่ยจะมาเล่าประวัติกับตัวละครที่มีชื่อว่า Mushroom นี่อะไรนะ นี่คือ Godzilla ตัวอะไร เดี๋ยวกด search หาแป๊บ อ๋อ พี่เอิร์ธนี่เอง คือ อ่า เดี๋ยวผมจะทำเป็นประวัติคลิปหน้าแล้วกันนะครับ กับ Godzilla Earth เอาเป็นว่าวันนี้พวกเราจะเนี่ยมันจะมาเล่าประวัติกับ Godzilla ที่ไม่ใช่ Godzilla Mushroom Cloud Godzilla แต่ก่อนที่จะเริ่มคลิปนะครับ ทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับ เราก็ไปเริ่มกันเลย Mushroom Cloud Godzilla ปรากฏมา มาจากช่องที่มีชื่อว่า The Ooze โอืมชื่อเขาโคตรอ่านยากเลย ผมจะเรียกว่า The Ooze แล้วกัน พี่อูด คุณอูดเนี่ย คือ คือคลิปของเขาเนี่ย คลิปของเขาให้คลิป Mushroom Cloud ปรากฏมา มาในช่องตั้งแต่ ตั้งแต่คลิปที่มีชื่อว่า Mushroom Cloud Godzilla หนึ่งเก้าห้าสี่ ส่วนคลิปสุดท้ายที่มี Mushroom Cloud Godzilla ปรากฏมาก็คือ Mushroom Cloud Godzilla หนึ่งเก้าสี่หก ซึ่ง Mushroom Cloud Godzilla เนี่ย มาจากซึ่งคลิปนั้นลงเมื่อวันที่ สิบหก เอ่อ สิบหก April สองศูนย์สองสี่ ซึ่ง Mushroom Cloud เนี่ย ลักษณะของมันก็คือจะเป็น เอ่อ สิ่งมีชีวิตที่หัวเนี่ยเหมือนเห็ด ใช่ มันเหมือนเห็ด มีลำคอที่สูง ตัวที่สั้น ขา แขนขาที่ลีบ ซึ่งมันผิดสัดส่วนอย่างมาก แล้วครีบหลังที่มีความแตกต่างจาก Godzilla อื่นอย่างมาก Mushroom Cloud Godzilla เนี่ย จาก จากคลิปต่างๆที่เราเห็นกันเนี่ย Mushroom Cloud Godzilla มีลำแสงที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากตัวอื่น ลำแสงของมันนั้นเหมือนกับนิวเคลียร์ที่ ที่ระเบิดออกมา ซึ่งเป็นไปได้ว่า Mushroom Cloud Godzilla เนี่ยอาจจะเกิดมาจากการที่ว่านิวเคลียร์ระเบิดแล้วไปโดนสิ่งมีชีวิตประหลาด ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยมันลงมาสี่คลิป ซึ่งคลิปสุดท้ายที่เราเห็นเนี่ยพวกเราก็จะได้ พวกเราก็จะสามารถ เอ่อ พอเดาได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือที่เราลองดูนะมันจะเกี่ยวกับการระเบิด การแบบ เอ่อ การที่ว่าแบบเขาเนี่ย ได้ทำการปล่อยระเบิดนิวเคลียร์ ที่เกาะโอชิมา ซึ่ง ซึ่งการระเบิดครั้งนั้นเนี่ยทำให้ มีเรือจำนวนมากนะถูกแบบ อ่า ถูกจมลงไป ไม่ใช่เพราะว่าถูกระเบิด แต่ถูกสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ลักษณะคล้ายกับงู เลื้อยขนาดใหญ่พุ่งขึ้นมา ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งก็เดาได้ได้ว่ามันน่าจะมีสองร่างก็คือเป็นร่างที่เป็นงูกับร่างที่ว่า มันเนี่ยเป็น เอ่อ เห็ดเดินได้ ซึ่งลักษณะของหัวเห็ดเนี่ย ลักษณะมันจะมีความคล้ายคลึงกับ ระเบิดนิวเคลียร์นะครับ ซึ่งเขาก็ได้พยายามจะสื่อถึงว่าก็อดซิลล่าตัวเนี่ยเกิดมาจากนิวเคลียร์ สารกัมมันตรังสี ประมาณนั้น ซึ่งต่อไปลักษณะนิสัยกันดีกว่า นิสัยของมันคือก็อดซิลล่า ใช่ มันก็เหมือนทุกตัว ก็อดซิลล่าเดินไปเดินมา แล้วก็ปล่อยลำแสงปุ้ม ระเบิดเมืองเป็น เป็นจุย ซึ่ง ซึ่งเอาตรง ประวัตินี้วันนี้มันน้อยมากเลย เพราะว่าแบบ เพราะว่าแบบ เอ่อ เพราะว่าแทบจะไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยเกี่ยวกับมัน รู้เพียงแค่ว่ามันจะแบบ ตัวใหญ่สูง ซึ่งตัวมันถ้าเอาคนไปเทียบ คนก็จะตัวพอๆกับแค่แบบแค่นิ้วมันนะ ซึ่งคลิปก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนสูงสูงผมก็จะ ลงไปให้ตรงนี้แล้วกัน นี่คือส่วนสูงของมัน เอาเป็นว่าประวัติมันก็มีแค่นี้นะครับ ที่ผมลอง search หาข้อมูลมาแล้วนะ ใครชอบ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วคลิป Godzilla Earth ที่กำลังผมกำลังจะทำเนี่ย ก็ ก็กำลังทำอยู่นะครับ ทุกคนสามารถกดติดตามเพื่อรอดูคลิปต่อๆไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้จะสั้นนิดนึงนะครับ แล้วทุกคนสามารถลง fanart ได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เอาตัวนะผมเห็นบางคนเนี่ย มีมีผู้ติดตามเพียงสองร้อยคนแต่มี fanart แล้วทำไมผมเก้าร้อยคนยังไม่มีเลย ก็สามารถส่ง fanart กันได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ